ยกให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะคุณผู้ชมที่แฟนๆนางงามเองต่างก็จับตามองกันไม่น้อยนะคะสำหรับการประกวด Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ค่ะที่ปีนี้เนี่ยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดประกวดนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโดยทางด้านของวีนาปวีนาซิงห์นะคะ Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะซึ่งเธอเองนะคะเป็นตัวแทนสายสะพายไทยเข้าร่วมการประกวด Miss Universe ในครั้งนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเลยนะคะทางด้านของเพจ Miss Universe Thailand ค่ะได้มีการออกมาโพสต์ชุดประจำชาติของวีนาในการประกวด Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของเพจ Miss Universe Thailand นะคะได้มีการโพสต์ภาพค่ะที่ทางด้านของวีนานะคะกำลังใส่ชุดประจำชาติอยู่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งชุดนี้นะคะมีชุดว่าสุวรรณรักษาค่ะพญายักษ์พิทักษ์สุวรรณภูมินั่นเองค่ะคุณผู้ชมโดยชุดนี้นะคะได้รับแรงบันดาลใจจากพญายักษ์ในตำนานไทยค่ะผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความเข้มแข็งเกียรติยศนะคะแล้วก็การปกป้องแผ่นดินไทยและพญายักษ์เนี่ยถือกำเนิดขึ้นนะคะเพื่อรักษารากเหง้าแห่งวัฒนธรรมและอารยธรรมไทยค่ะซึ่งชุดนี้นะคะคุณผู้ชมออกแบบด้วยสีทองเจิดจรัสสะท้อนความรุ่งโรจน์นะคะแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของภูมิปัญญาไทยและการสวมชุดนี้ค่ะคุณผู้ชมจึงเปรียบเสมือนการสวมเกราะแห่งศักดิ์ศรีนะคะและพลังปกป้องของพญายักษ์ผู้ทรงพลังผู้เฝ้าดูแลและคุ้มครองประเทศไทยตราบนานเท่านานนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโดยงานนี้ค่ะทางด้านของแฟนๆนางงามนะคะต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์กันเยอะแยะมากมายเลยค่ะบางก็บอกนะคะว่าประกาศให้โลกรู้ว่าเราเนี่ยคือไทยแลนด์บางก็บอกนะคะว่าเลยเหรอเต็มระบบครบสูตรเลยเหรอประกาศให้โลกรู้ไปเลยสู้ๆนะไทยแลนด์นะคะบางก็บอกค่ะว่าชุดสวยแต่ดูหนักเดินยากดูแข็งทื่อแต่เชื่อว่าน่าจะซ้อมและทำได้ดีค่ะบางก็บอกนะคะว่าอลังมากปรับรองเท้าแล้วล่าสุดนะคะรถชุดนี้สวยจริงแต่กลัวเรื่องรองเท้าจังโหอลังการมากโดยงานนี้เองนะคะคุณผู้ชมทางด้านของวีนาปวีนาซิงห์ Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะก็ได้มีการแชร์โพสต์ดังกล่าวจากเพจ Miss Universe Thailand นะคะพร้อมกันนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของแฟนๆนางงามก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทางด้านของวีนากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะบางก็บอกค่ะว่าวีนาสู้ๆนะวีนาเนี่ยต้องทำออกมาได้ดีแน่ๆไทยแลนด์ค่ะบางก็บอกว่า so so good สวยงามอลังการมากค่ะไทยแลนด์สู้ๆนะคะบางก็บอกค่ะว่าเดินดีๆนะคะเป็นห่วงชุดนี้เนี่ยเดินยากนิดนึงค่ะบางก็บอกค่ะว่าวีนาต้องทำหน้าแบบรูปแรกนะห้ามยิ้มเด็ดขาดนะวีนาห้ามยิ้มสีหน้ารูปแรกคือดีมากมันดูมีพลังมากขอ please นะคะประกาศให้โลกรู้ไปเลยเป็นกำลังใจให้นะคะชีดับเครื่องชนมากวีนาสู้ๆนะยุกและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆนางงามที่ได้มีการเข้ามาให้กำลังใจทางด้านของวีนาปวีนาซิงกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะส่วนงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไป ทางด้านของวีนานะคะจะสามารถ present ชุดประจำชาติบนเวทีการประกวด Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ได้ดีแค่ไหนนะคะ งานนี้ก็ต้องรอลุ้นรอติดตาม แล้วก็คอยส่งกำลังใจให้กับวีนากันด้วยนะคะ